ปิตุพ่อนะเป็นปุงลิงนะแจกอย่างนี้นะเอกวนะพุทธนะปิตาปิตาโรปิตารังปิตาโรปิตาราปิตุนาปิตาเรหิปิตาเรภิปิตุหิปิตุภิปิตุปิตุโนปิตารานังปิตุนังปิตาราปิตาเรหิปิตาเรภิปิตุหิปิตุภิปิตุปิตุโนปิตารานังปิตุนังปิตาริปิตาเรสุปิตุสุปิตาปิตาโร บิดานะแปลว่าพ่อหรือว่าตามศัพท์มันแปลว่าผู้บูชา ผู้บูชาลูกด้วยธรรม เลี้ยงลูกด้วยธรรมแหละคำว่าบูชาคือเลี้ยงลูกด้วยธรรมะไม่ใช่เลี้ยงลูกด้วย <coughs> แนะนำที่ผิดไม่ได้นะเรียกพ่อแปลว่าผู้บูชาแม่ก็เหมือนกันบูชาลูกโดยธรรม คือเลี้ยงลูกโดยธรรมครับบูชานี้ไม่ใช่ไปกราบไหว้นะ เลี้ยงลูกบูชาโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นเลี้ยงเพื่อจะเดินเติบโตมานั่นแหละเขาเป็นอยู่ได้ดี นะไม่ได้หวังผลตอบแทน ปิตาหรือว่าภาษาไทยใช้บิดาอันเดียวกันมาจากภาษาบาลีอ่ะปิตาก่อนแจกก่อนแล้วก็เป็นภาษาไทยก็เป็นบิดาใช่ไหมอันเดียวกันนั่นแหละ ปิตาศัพท์เดิมเป็นปิตุลงสิปฐมาวิภัตเอกวัจนะ แปลงอุกับสิเป็นอาไปเลยหรือบางทีเขาแปลงอุเป็นอาแล้วก็ลบสิไป ก็ใช้ได้เหมือนกัน เลยรูปเป็นแยกรวมรูปเป็นปิตาแปลว่าอันว่าบิดา ปิตาโลศัพท์เดิมเป็นปิตุ ลงโย ปฐมาวิภัตพหุวจนะ แปลง อุเป็นอาละ อาละเหมือนสัทธาละนั่นแหละอันนี้เป็นอาละก่อนแล้วก็ต้องรักษาอีกนะ ต้องรักษาเป็นอาละอย่างเงี้ยจริงเราพูดถ้าทำง่ายๆแล้วก็พูดไปเลยแปลงอุเป็นอาละไปเลยไม่ต้องมารักษาทีหลัง แปลงอุเป็นอาละ แล้วก็แปลงโยเป็นโอ เธอรู้เป็นปิตโลแปลว่าอันว่าบิดาทั้งหลาย ปิตรังศัพท์เดิมเป็นปิตุลงอังทุติยาวิภัตเอกวัจนะแปลงอุเป็นอะละ ปกติจะเป็นอาละแหละอาละเสร็จต้องมาเอาเป็นอะละอีก นี่เราพูดไปเลยว่าแปลงอุเป็นอะละแล้วคงอังไว้ เรารู้เป็นปิตรังแปลว่าซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะบิดา ปิตโลศัพท์เดิมเป็นปิตุลงโยทุติยาวิภัต พหุวจนะแปลงอุเป็นอาละแปลงโยเป็น โอเหมือนเดิม รูปเป็นปิตโลแปลว่าซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะ บิดาทั้งหลาย พ่อทั้งหลายนั่นแหละ ปิตลาปิตุนาศัพท์เดิมเป็นปิตุลงนาตริยาวิภัตติพหุวจนะ แปลงอุเป็น อะระ นะแล้วก็แปลงนาเป็นอาปิตรานั่นแหละ แล้วก็คงนาไว้ในรูปเป็นปิตราปิตุนา แปลว่าด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งบิดา ปิตเรหิปิตเรภิปิตุหิปิตุภิศัพท์เดิมเป็น ปิตุลงหิตติยาวิภัตติพหุวจนะ แปลง อุเป็นอะละ ไม่เป็นอะปิตะเลนะแปลงอะละแปลงอาเป็นเอคงหิไว้แปลงหิเป็นพิ ส่วนปิตุหิปิตุพิก็อะไรนะทีฆะอุเป็นอูปิตุเป็นปิตู ปิตุหิปิตุพินะ แปลว่า แต่ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งบิดาทั้งหลายต่อไปจิวถีนะปิตุปิตุโนศัพท์เดิมเป็นปิตุลงสะจิวถีวิพาทเอกวัจนะ ปิตุตัวแรกลบสะ ลบสะทิ้งปิตุโนแปลงสะเป็นโน แปลว่า แก่เพื่อต่อบิดา ปิตรานังปิตุนางศัพท์เดิมเป็นปิตุลงนางจิวถีวิพาทพหุวจนะ แล้วก็แปลงอุเป็นอะละแล้วก็ทีฆะ เป็นอาเป็นปิตาลานังก็คงไว้ ปิตุนางก็แปลงอุเป็นอูทีฆะอุเป็นอู คงนางไว้ก็เป็นปิตุนางแปลว่า แก่เพื่อต่อบิดาทั้งหลาย ปิตราศัพท์เดิมเป็นปิตุลงสมาปัจจมีวิพาทเอกวัจนะแปลงอุเป็นอะละแปลงสมาเป็นอา รูปเป็นปิตราแปลว่าแต่จากฝ่ายเหตุเพราะบิดา ปิตเรหิปิเรภิปิตุหิปิตุภิเหมือนเดิมเหมือนจตุถีนะ ไม่ใช่เหมือนตติยานะปิตเรหิแปลงอุเป็นอะระ แล้วก็แปลงอาเป็นเอเป็นปิตะเลคงหิไว้ ปิตเรภิก็แปลงหิเป็นภิ ปิตุหิก็ทีฆะอุเป็นอูเป็นปิตูคงหิไว้แล้วก็ตัวหลังก็แปลงหิเป็นพิ แปลว่าแต่จากฝ่ายเหตุเพราะครูเพราะบิดาทั้งหลาย ฉัตถีนะปิตะปิตุปิตุโนเสด็จเป็นปิตุลง สะฉัตถีวิพัฒน์เอกวัจนะ แปล คงไม่ใช่ลบสะปิตุนั่นลบสะไปปิตุโนก็แปลงสะเป็นโน รูปเป็นปิตุปิตุโนแปลว่าแห่งของเมื่อบิดา ปิตรานางปิตุนางศัพท์เดิมเป็น ปิตุลงนางฉัตถีวิพัฒน์พหุวจนะ แปลงอุเป็นอาละแล้วก็ทีก็อาเป็นอาเป็นปิตราคงนางไว้เป็นปิตรานัง ปิตุนางก็ทีก็อุเป็นอูเป็นปิตูคงนางไว้ก็เป็นปิตุนางแปลว่าแห่งของเมื่อบิดาทั้งหลาย ปิตริ ศัพท์เดิมเป็นปิตุ ลงสมิง สัตมีวิภัตติ เอกวจนะ แปลงอุเป็นอะละ แปลงสมิงเป็นอิ ถือรูปเป็นปิตริ แปลว่า ในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะเหนือบนนะบิดา ปิตเรสุ ปิตุสุ ศัพท์เดิมเป็นปิตุ ลงสมิ เอ้ย ลงสุ สัตมีวิภัตติพหุวจนะ แปลงอุเป็นอะละ แปลงอะเป็นเอ เป็นปิตเร คงสุไว้เป็นปิตเรสุ ปิตุสุก็ทีฆะอุเป็นอู เป็นปิตู คงสุไว้ก็เป็นปิตุสุ แปลว่า ในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะเหนือบนนะบิดาทั้งหลาย ปิตา ศัพท์เดิมเป็นปิตุ ลงสิอารัปปนะ แปลงอุกับสิเป็นอา แยกแล้วรวม ถือรูปเป็นปิตา แปลว่า แน่ดูก่อนข้าแต่บิดา ปิตโร ศัพท์เดิมเป็นปิตุ ลงโยอารัปปนะ แปลงอุเป็นอะละ แปลงโยเป็นโอ รูปเป็น แยกรวมรูปเป็นปิตโร แปลว่า แน่ดูก่อนข้าแต่บิดาทั้งหลาย ศัพท์แจกตาม ภาตุแปลว่าพี่ชาย ชาน้องชายด้วย แล้วแต่เนื้อความนะ ชามาตุแปลว่าลูกเขยนะ สองศัพท์นี้แจกเหมือนปิตุ แจกนะ ภาตุพี่ชายเป็นปุงลิงแจกอย่างนี้ เอกวจนะพหุวจนะ ภาตา ภาตะโร ภาตะรัง ภาตะโร ภาตะรา ภาตุนา ภาตะเรหิ ภาตะเรภิ ภาตูหิ ภาตูภิ ภาตุ ภาตุโน ภาตะรานัง ภาตูนัง ภาตะรา ภาตะเรหิ ภาตะเรภิ ภาตูหิ ภาตูภิ ภาตุ ภาตุโน ภาตะรานัง ภาตูนัง ภาตะริ ภาตะเรสุ ภาตูสุ ภาตา ภาตะโร ต่อไปชามาตุลูกเขย เป็นปุงลิงแจกอย่างนี้ เอกวจนะพหุวจนะ ชามาตา ชามาตะโร ชามาตะรัง ชามาตะโร ชามาตะรา ชามาตุนา ชามาตะเรหิ ชามาตะเรภิ ชามาตุหิ ชามาตุภิ ชามาตุ ชามาตุโน ชามาตะรานัง ชามาตูนัง ชามาตะรา ชามาตะเรหิ ชามาตะเรภิ ชามาตูหิ ชามาตูภิ ชามาตุ ชามาตุโน ชามาตะรานัง ชามาตูนัง ชามาตะริ ชามาตะเรสุ ชามาตูสุ ชามาตา ชามาตะโร อ้าว เดี๋ยวเขียนก่อน